หนึ่งในโค้ชที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดใน NBA นะครับนั่นคือโค้ชป๊อป Greg Popovich นะครับเขาคุมสเปอร์มา 29 ฤดูกาลชนะไปทั้งหมด 1,422 เกม เป็นโค้ชที่ชนะฤดูกาลปกติมากที่สุด เป็นแชมป์ NBA 5 สมัย เป็นโค้ชแห่งปี 3 สมัย แต่ว่าโค้ชป๊อปเนี่ยเป็นโค้ชที่มีบทความเรื่องราวน้อยมากๆ วันนี้จะพาไปดูว่าโค้ชป๊อปได้ทิ้งมรดกอะไรไว้บ้างใน NBA นะครับ
ใต้แป้น STORY
โค้ชป๊อปนะครับเขาเคยเป็นโค้ชที่ทหารอากาศมาก่อน แล้วก็เคยเป็นผู้ช่วยโค้ชที่แคนซัสเคยรับหน้าที่โค้ชเล็กๆน้อยๆ แต่ในระดับ NBA เนี่ยเจ้าตัวเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชที่ Golden State Warrior ก่อนที่ในปี 1994 ถึงปี 1995 เขาบอกว่านี่คือปีที่สำคัญต่อ NBA มากๆ ไมเคิลจอร์แดนไปตีเบสบอลอยู่ แลร์รี่เบิร์ดไปเป็นผู้บริหารของเซลติก แล้วก็เมจิกจอห์นสันประกาศว่าตัวเองเนี่ยเป็น HIV ส่วนโค้ชป๊อปกำลังถูกแต่งตั้งมาเป็นผู้จัดการทีม เขาเริ่มอาชีพกับสเปอร์ด้วยการเป็นผู้จัดการทีมไม่ใช่โค้ชในช่วงเริ่มต้นอาชีพเนี่ยเขาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมเป็นหลัก เจ้าของทีมมองว่าเด็กคนนี้มีความฉลาดมากๆ เขาเคยเห็นเขาทำงานกับดอนเนลสัน เด็กคนนี้ฉลาดแต่คนมองไม่ค่อยเห็น เจ้าของทีมเลยไปแต่งตั้งโค้ชป๊อปมาเป็นผู้จัดการทีมเป็นหลัก ช่วงนั้นเนี่ยทีมสเปอร์ก็ยังมีผลงานดีนะ แม้ว่าสเปอร์เนี่ยจะไม่เคยประสบความสำเร็จเป็นแชมป์มาก่อน ก่อนหน้านั้นโค้ชฮิลทำผลงานดีมาก พาทีมชนะอย่างต่อเนื่อง ผ่านเข้ารอบเพย์ออฟ จุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นในฤดูกาลที่ 3 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยโค้ชฮิลเนี่ยชนะ 3 แพ้ 15 ซึ่งก่อนหน้านั้นมีผลงานระดับ 50-60 เกมที่ชนะ โค้ชป๊อปเนี่ยพอเห็นชนะ 3 แพ้ 15 เลยจัดการตะบันหัวโค้ชฮิลไล่ออกจากทีม แล้วแต่งตั้งตัวเองเป็นโค้ชแทนนะ ณ เวลานั้นเนี่ยใครหลายคนก็งงว่าโค้ชป๊อปเนี่ยเคยเป็นแค่ผู้จัดการทีม เคยเป็นแค่โค้ชทหารอากาศโค้ชเล็กๆน้อยๆทำไมถึงมั่นหน้ามั่นโหนกแต่งตั้งตัวเองมาเป็นโค้ชและก็ฤดูกาลแรกของโค้ชป๊อปเนี่ยทีมชนะ 17 แพ้ 47 ผลงานเละเทะมากๆ ด้วยความที่ผลงานมันต่ำเตี้ยเรี่ยดินแบบนั้นเนี่ยทำให้ฤดูกาลต่อมาพวกเขาโชคดี เขาได้ดราฟอันดับที่ 1 และพวกเขาเลือก timduncan หลังจากนั้นเนี่ยการมาของtimduncanก็เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของสเปอร์ โค้ชป๊อปกับดันแคนมีเคมีที่เข้ากัน ทั้งสองคนเป็นคนไม่ได้ฉูดฉาดไม่พูดอะไรเยอะ ให้ผลงานในสนามเป็นเครื่องพิสูจน์ โค้ชป๊อปกับดันแคนทำงานร่วมกันได้ดีมาก หลังจากนั้นในฤดูกาลที่ 2 ของโค้ชป๊อปเขาสามารถพาทีมกระเตื้องขึ้นมา ชนะ 56 แพ้ 26 เข้ารอบในเพย์ออฟแล้วฤดูกาลที่ 3 ของโค้ชป๊อปเขาเป็นปีล็อกดาวน์เนอะแต่พวกเขาชนะ 37 แพ้ 13 และพาสเปอร์เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ ในรอบชิงชนะเลิศต้องเจอกับนิวยอร์กนิกสุดท้ายแล้วพวกเขาตบนิวยอร์กนิก 4-1 เกม โค้ชป๊อปเป็นโค้ชคนแรกที่พาสเปอร์ประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ในปี 1998 ถึงปี 1999 นี่คือผลงานชิ้นโบแดงชิ้นแรกของโค้ชป๊อปหลังจากที่ประสบความสำเร็จเป็นแชมป์แรกนะครับสิ่งที่โค้ชป๊อปฝากไว้กับสเปอร์เนี่ยนั่นคือระบบทีมเขาสร้างทีมด้วยวินัยไม่มี star เป็นหลักเล่นบอล movement ทีมต้องมีเคมีที่ดีเล่นเกมรับแล้วในทศสมัย 2000 นี่คือยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงโค้ชป๊อปเริ่มจะดึงผู้เล่นต่างชาติเข้ามาในการ draft ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหใครจะ draft คนอื่นเขามีคำนิยามว่าในเมื่อคนเก่งๆเนี่ยมันอยู่ที่อเมริกาหมดทำไมเราต้องไป draft ผู้เล่นต่างชาติเข้ามาแต่โค้ชป๊อปเนี่ยมองว่าโลกเนี่ยมันกว้างใหญ่มันอาจจะมีผู้เล่นที่เก่งกว่าอเมริกาก็เป็นได้หลังจากนั้นโค้ชป๊อปก็เลยเลือกจะลอง draft ผู้เล่นเข้ามาเขา draft Tonyparker การ์ดตัวจิ๋วจากฝรั่งเศสเขา draft manuginobili เข้ามาร่วมทัพแล้วก็ดึงผู้เล่นต่างชาติปั้นผู้เล่นต่างชาติอย่างบอริสเดียวแล้วช่วงนั้นเนี่ยโอ้โห โค้ชป๊อป draft ผู้เล่นนานาชาติมากๆไม่ว่าจะเป็นแคนาดากรีซเฮติฮังการีลิทัวเนียเซอร์เบียสโลวีเนียอังกฤษแอฟริกา โอ้โหต้องบอกว่าชั่วโมงนั้นเนี่ยโค้ชป๊อปเน้นดึงผู้เล่นต่างชาติเป็นหลักสุดท้ายแล้วเหล่าผู้เล่นต่างชาติที่ดึงเข้ามา tonyparker จาก draft ท้ายๆในรอบแรกที่ไม่มีใครสนใจกลายเป็นตัวหลักกลายเป็นการ์ดตัวเก่งที่พาสเปอร์คว้าแชมป์หลายปีติด manuginobili ที่ draft มาในปี 1999 เป็นหนึ่งในปีกอาร์เจนที่เล่นอยู่ในลีกอิตาลีที่คนไม่สนใจมานูกลายเป็น shooter ตัวท็อปกลายเป็นการ์ดตัวสำรองที่น่าภาคภูมิใจรวมถึงในอะไหล่ชุดนั้นเนี่ยมีบูชโบเวนเป็นผู้เล่นที่ทำ 8.2 คะแนนถ้าอยู่ในทีมอื่นเนี่ยเป็นแค่ส่วนเกินด้วยซ้ำแต่พอมาอยู่สเปอร์เล่นเกมรับเป็นหมาบ้ากัดไม่ปล่อยคอยเล่น dirty play คอยเล่นเกมรับให้โค้ชป๊อป กลายเป็นขุนพลคู่ใจหลังจากที่ประกอบร่างสร้างทีมที่แข็งแกร่งนะครับทีมของโค้ชป๊อปเนี่ยแกนกลางก็เป็นดันแคนปาร์เกอร์ manuginobili มี davidrobinson มีบูชโบเวนและก็จะมีกำลังเสริมเข้ามาเติมเรื่อยๆสตีฟเคอร์สตีเฟนแจ็กสัน ในฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จเนี่ยในปี 2002 ถึงปี 2003 พวกเขาทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ พวกเขาสามารถเอาชนะผ่านนิวเจอร์ซีย์เน็ตได้ 4-2 เกม เป็นแชมป์สมัยที่ 2 ของโค้ชป๊อป รวมถึงฤดูกาล 2004 ถึงปี 2005 พวกเขาฝ่าด่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ ไปเจอกับดีทรอยต์พิสตันในยุคที่โคตรเก่ง แต่ว่าดันแคนกับจิโนบิลี่มาตรฐานสูงมาก พาโค้ชป๊อปเป็นแชมป์สมัยที่ 3 รวมถึงในปี 2006 ถึงปี 2007 พวกเขาแข็งแกร่งทั้งแผ่น บุชโบเวน ดันแคน ปาร์เกอร์เป็นกาจ่ายตัวจี๊ดไล่ขยี้เรบอนเจมส์เขาตบเรบอนเจมส์ 4-0 เกมทำให้ในทศมัย 2000 เนี่ยสเปอร์เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ และพวกเขาได้แชมป์มาถึง 3 สมัย ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยทีมของโค้ชป๊อปเป็นทีมที่โดดเด่น มี ball movement ที่ดี มีเกมที่ลื่นไหล ผู้เล่นเล่นเกมรับเป็นหลัก เน้นเสียสละตัวตน เป็นแบบอย่างให้ทีมยุคใหม่ อีกหนึ่งแชมป์นะครับ เรียกว่าเป็นแชมป์ท้ายๆของโค้ชป๊อปและ นั่นคือปี 2013 ถึงปี 2014 ในยุคสมัยที่ปาร์เกอร์ ดันแคน จิโนบิลี่กำลังโรยลา เขาได้ดาวรุ่งดวงใหม่อย่าง kawhileonard พาสเปอร์เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ไปเจอกับไมอามี่ฮีทของเลบรอนเจมส์พวกเขาชนะได้ 4-1 เกม ทำให้โค้ชป๊อปคว้าแชมป์ 5 สมัยจาก 3 ทศวรรษ นี่คือผลงานชิ้นโบแดงของโค้ชป๊อป มันก็มีข่าวมาว่าตอนนั้นเนี่ยในยุคสมัย 2000 เนี่ยเป็นทีมดังเนอะนักข่าวก็อยากจะหาข้อมูล insight อยากจะสืบเรื่องราวของโค้ชป๊อป อยากพยายามทำตัวใกล้ชิด แต่โค้ชป๊อปเนี่ยเป็นทีมที่ไม่อยากให้มันอยู่ใกล้สื่อ อยากให้มันอยู่ในวัฒนธรรมของโค้ชป๊อป ซ้อมหนักทำงานหนักไม่มีดารา เขาพยายามจะกันเหล่าสื่อพวกนี้ออกจากทีมไป กลายเป็นว่าโค้ชป๊อปเนี่ยดูแลทีมทีมนี้เป็นหลักนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่โค้ชป๊อปฝากให้เราเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างดันแคนการเปิดตลาดผู้เล่นต่างชาติ จนเอาผู้เล่นต่างชาติเป็นแกน แล้วก็ประสบความสำเร็จ รวมถึงระบบทีม วัฒนธรรม การมีวินัย การเป็นทีมที่เล่นเพื่อทีมเป็นหลัก ball movement ที่ดี แล้วนี่คือสถาบันที่ว่านักบาสตอนท้ายอาชีพ อยากจะมาศึกษา อยากจะมาดูงานกับโค้ชป๊อป ตลอด 20 กว่าปีของโค้ชป๊อปเนี่ยได้ผลิตโค้ชมากมาย โค้ชที่ใกล้มือใกล้เท้า โค้ชที่ทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นไมค์บูเดนโฮเซอร์ทำงานตั้งแต่ปี 94 ถึงปี 2013 กลายเป็นโค้ชระดับแชมป์ที่มิลวอกกี้บัคไมค์บาวทำงานกับโค้ชป๊อป 3 ปี แล้วก็ออกไปเป็นโค้ชที่คลีฟแลนด์ เลเกอร์ และซาคราเมนโตคิง เบสบาวทำงานกับโค้ชป๊อปมา 10 ปี ก่อนจะออกไปเป็นโค้ชที่ฟิลาเดลเฟีย 76er PJ ชาเรซิโมทำงานกับโค้ชป๊อปมา 5 ปี ก่อนไปเป็นโค้ชที่ OKC บรุกลินเน็ตและก็เจมส์เบอร์โก ทำงานกับโค้ชป๊อปหลายรอบ 7 ปี 3 ปี ก่อนออกไปเป็นโค้ชที่ชาร์ลอตฮอร์เน็ตอิมเมอุโดกาทำงานกับโค้ชป๊อปอยู่ 7 ปี ก่อนออกไปประสบความสำเร็จที่บอสตันเซลติกและฮิวสตันล็อกเก็ตวิลฮาร์ดี้ทำงานกับโค้ชป๊อปอยู่ 6 ปี ก่อนออกไปเป็นเฮดโค้ชที่ยูทาห์แจ๊สจากวอนทำงานกับโค้ชป๊อปอยู่ประมาณ 2 ปี ก่อนออกไปเป็นโค้ชบรุกลินเน็ตจิมบอยเรนทำงานกับโค้ชป๊อปอยู่ 2 ปี ก่อนออกไปทำงานอยู่ที่ชิคาโกบูลและก็จอยพันตรีทำงานกับโค้ชป๊อปอยู่ 9 ปี ก่อนออกไปเป็นโค้ชที่ฮอกแล้วก็บัค มิชจอห์นสันทำงานกับโค้ชป๊อปอยู่ 6 ปี รวมถึงยังมีอีกหลายคนที่เป็นที่ปรึกษาทำงานร่วมกันเบกกี้แฮมมอนด์กลายเป็นผู้หญิงที่ได้ทำงานหน้าที่ผู้ช่วยโค้ชใน NBA คนแรก สตีฟเคอร์ลูกศิษย์ใต้กุฏิได้โค้ชเป็นที่ปรึกษาก่อนจะพาโกลเด้นสเตทวอริเออร์ประสบความสำเร็จด็อกริเวอร์เคยทำงานกับโค้ชป๊อปอยู่ช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนจะเป็นหนึ่งในยอดโค้ชรวมถึงยังมีริกคาร์ไรที่เคยผ่านมือมอนตี้วิลเลียม เทเลอร์เจนกิน ควินชไนเดอร์ และก็ต้องบอกว่าอีริกสปอยตาที่ทำงานในทีมชาติก็ใกล้กับโค้ชป๊อปและจามาลมอสลีย์ก็เช่นกัน จะเห็นได้ว่าโค้ชป๊อปเนี่ยได้ฝากอะไรไว้มากมาย มีลูกศิษย์ลูกหาเต็มวงการไปหมดนะครับ